พี่น้องหลังจากสร้างเพิ่น ปั่นแล้วเนาะสำเร็จแล้วสบุญกาสิกลับบ้านกลับซองเนาะสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนพ้อกันกับช่องสาวบุญมาคือเก่าพ้อกันในตอนนี้พี่น้องใกล้เวลาแล้วสิได้กลับบ้านเนาะทางก่อสร้างเพิ่นก็ ปั่นเรียบร้อยแล้วทางบ่ยอดก็ ปูนที่เหลือเพิ่นก็ได้ไปเทใส่บันไดนำ เอาวันนี้ก่อนสิกลับบ้านเนาะสบุญก็ขอบมกขอบใจเนาะไปทาง FC ที่เขามาเบิ่งมาชมเบิดทุกคน บ่ว่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งเอื้อยทั้งอ้ายสบุญขอขอบมกขอบใจเนาะผู้ใหญ่ทุกคนที่เคยมอบเวียกมอบงานให้สบุญบ่ว่าผู้ใหญ่ ทุกๆคนสบุญขอบมกขอบใจที่ทำให้สบุญมีมื้อนี้ขอบใจทั้ง FC นำที่เขามาเบิ่ง แล้วก็มาให้กำลังใจเนาะทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ สบุญก็สิพยายามอ่านพยายามตอบพี่น้องสบุญก็กดใจให้ทุกคอมเมนต์เนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่คอยติดตามและให้กำลังใจ เพิ่นก็ปั่นเรียบร้อยเดี๋ยวสบุญ อันนี้ทางบ่าวยอดเพิ่นเทคันไดปูนเรือเพิ่นก็มาใส่หม้องนี้ พี่เพิ่นก็มาใส่ให้พี่ทางประตูเฮา กำลัง สำเร็จแล้วเนาะตู้เนาะ สำเร็จแล้วบ่ <laughs> จะได้เวลาแล้วบ่วันนี้ ได้เวลาแล้วว่าประตูเฮา กลับบ้านกลับซ่องพี่น้องเอ้ย จบงามจบงามพี่น้องเอ้ย นี่ว้ามานั่งเบิ่ง ก่อนสิเมื่อบ้านมาหยอกแม่ตู้ก่อนจักบาท
อ่ะทุญาทุญาทุญาทุกันทุละทุทุทุอ่ะทุ
ทู ทูอีหละทู
ทุ ญา ทุ
ท
ตบมือบันนี้ตบูมือบันนี้
ควร
นายนายใช่นาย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 
มันยังกินนี่คือว่าอยากนอนบัดนี้เพราะว่าเช้าล่ะ
บ่อยากให้นอน
โอ้สิค่ำแล้วบ่อยากให้นอน
แม่นวันนี้มันมานอน
สิกลับบ้านเด้อ
เอาตบมือบันนี้ตบมือตบมือ
นะ
อ่ะนายดูนายนะนาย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 
แม่กลับบ้านก่อนเด้อเมื่อส่งพ่อสร้างก่อนเด้อ
เลยนะ อือ
<laughs>
นาย เออ
โธ่ ลูกนักเลงเด้นี่ เพิ่นได้ยินเสียงตู้ฟ้อนบ่อีหล่าบ่
อันนายเด้อนายเด้อ
พรหมดมือมันนี่
ฟ้อนเบิดมือ หลานอารมณ์ดีเลยแนวแม่ตู้
นั่งนั้นก็พร อยากให้พรแต่พร
อารมณ์ดีเลยแนวแม่ตู้เด้
อันนายดูนาย ดิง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 นายนายนาย
เราเบิ่งเด้พุ่นทางสร้างเฮ็ด
เห็นบ่ หึ
อันได้ยินเสียงไผนะ
เออแอบ แอบ
หนาวผิงไฟใครเรามีห่มก็บ่เย็นหัวเนาะ
อืมโดย
กินข้าวแล้วบ่เจ้าน่ะตู้
กินเหรอ
กับหยัง
ป้า
อ๋อที่ฝนจงไว้อันบ่
ฮะ
ฮะเอิ้นไผอะนะ
ถ้ามันหาย
ชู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 หมาอยากนอน หมาน้อยอยากนอนทุดูล่ะทุงามๆดูลูก
ถูละถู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 ไว้
ทุ สุสวยๆ
ถู ถูการคันที่นอนถู
ทุ ทุ
ถูเนี่ย
ยิ้มเนาะยิ้มหวานๆเนี่ย
ยิ้มดู อ่ะจบดูจบด้วยนะ
คือทั้งแม่คือทั้งพ่อ
<laughs> อยากนอน
อยากนอนโอ้อยากนอน
ทางพ่อมัน
ฮะคือว่าทางใสคือหม่องได้คือพ่อ
ก็เบิ่งหน้าเจ้าของอีกคำหนึ่งอะ
แม่น
<laughs>
พ่อมันหมด
บ่ได้เบิ่งหน้าเจ้าของบ่ได้เยื้องมาแว่นน่ะ
เสียบไฟเสียบไฟเสียบน้ำ
ต้องใส่ว่าบ่ได้เบิ่งหน้าเจ้าของว่านะบ่ได้เยื้องแว่นบ่
มัน ได้นั่น
ป้า
อยู่ไปทางพ่อหมด
คือพ่อบ่คือแม่แต่หม่องใด
มันคือแม่นี่
ฮะ
ไปจบ
ที่ชอบบ่คือแม่
ทางแม่หมดอะไร
อะไร
<laughs> ไอ้น้อง บ่ขี้ชอบนี่คือแม่บ่คือพ่อเบิด
นี่
บ่
อันนายดูนายนาย
ท้องใสว่าคือพ่อบ่ว่าลืมบ่ได้เบิ่งหน้าเจ้าของว่าซั่นกายห่า
นอนคืนได้บ่ผลเหือออกเลย
นอนนำเจ้าบ่โอ้ อีหล่านอนนำแม่ตู้บ่เมื่อคืนนี่ บ่ลูกอยากนอนฝนห้ามลูกเฮ็ดหยังอีหล่า
สีล้านก่อนสีล้านก่อนนะ
พอดีมันก็บ่นอน
สีล้านก่อนนะ
หึ
ให้มัน
นอนนอนที่นี่แล้ววันนี้มันบ่นอนนะ
นอน
โอ้มึงนี่มึงนี่
10 โมง 11โมงมันนอน
มึงนี่ตามันน่ะ
อ่ะนอนนอนนอนไปนอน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 
โอ้ยเจ้าอยากรับตาลูกรับตาดู
รับตารับตารับตา
รับตาลูก ดู
เพราะยังนอนอยู่นอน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 
คันมันยังนอนแล้วก็เอานมยัดใส่ปากมันนอนเลย บ่ได้เต่ง
บ่ได้นอนยากเนาะ
มา
บ่ได้ยาก
เด็กน้อยลางคนนี่นอนยาก
โอ้ยคืน ผู้พระอุ้มขออุ้มอยู่นี่นะโอ้ย
<laughs> ผู้คอยอูบ
อันนี้เลยที่ว่าแม่เฒ่าละอุ้ม
กวนน่ะอันนั้นบ่
ลำเบิดคืนสิ
นั่นน่ะ
ผู้นั้นบ่ ลูกกันผู้ได้ลูกกันบ่
อะแล้วบ่
บ่ ลูกอีพุ่น
ฮะ
แม่มันไป
น้องมัน ไปปักเช
ปักเชพุ่นไปเก็บกาแฟ้
โอ แต่พ่อน่ะอยู่นี่บ่อยู่บ้านบ่
พอก็ไปนำกัน
โอ้พ่อก็ไปเก็บกาแฟนำกัน
ยังได้เงินค่าดอง
นะ โอ้อยากได้เงินค่าดอง
ยังบ่ได้แต่ง
นอนบ่
โอ
ไปแต่งปีนี้
นอนนอน
้
บ่แม่นปีนี้ก็แม่นปีหน้า
โอ
มาว่านมให้
มัน้บ่มีแล้วก็ยาเลย
โว้ยยังได้ได้ข่อยเลย
โอ้มี
โอ้ย
เจ้าก็จักได้อยู่บ่ลำทองใสนี่
ยังได้เลย
เอิ้นทองใสลงมาดูเอาเงินค่าดองมาให้แม่เฒ่าแน่
เอาดูแม่ ບໍ່ໄດ້ເອົາເວລາ ໄດ້ໃສ່ຄໍນີ້
ຢາກໄດ້ໃສ່ຄໍ ເອົ້າ
ຢາກໄດ້ບາດໜຶ່ງຍັງບໍ່ໄດ້
ຢາກໄດ້ເງິນ ເພາະວ່າຢາກໄດ້ໃສ່ຄໍ
ໃສ່ຄໍອີກ ເງິນອີກ.
ເດ້ ຫ້ອຍຕ້ອງແລກຢູ່ເດ້.
ຢາກໄດ້ໃສ່ຄໍ
ຢາກໄດ້ຄ່າດອງນຳທອງໃສວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ ຢາກໄດ້ກໍເອົາຜົວແລ້ວກໍໄດ້ເລີຍ
ເນາະ.
ແຕ່ງເລີຍ ຍາກອີກຈັ່ງ
ລາວບໍ່ໄດ້ແລ້ວວ່າ ລາວວ່າ ໂອ້ ເຈົ້າຢາກໄດ້ເງິນຫຼາຍເດ້ ເອົາມາທີ່ໃສ ມຶງຈະມີເງິນຫຼາຍກໍຂ້ອຍບໍ່ເອົາ ນາເຈົ້າກໍໝົດແລ້ວ ເຂົາວ່າ ເຈົ້າຂາຍໝົດແລ້ວ ເຮັດພຽງເມືອແລ້ວ ເອົາກິນພຽງກິນຄະດິດບໍ່ ເຂົາວ່າ <laughs> ລາວກໍຫົວແລ້ວເຈົ້ານີ້ ໂອ້ ຂະໜາດວ່າລາວເອົາເຈົ້າ
ຢາກໄດ້ ເອົ້າ ບໍ່ໜາວວ່າມາຜິງໄຟພີ້ສະແຕວ ໜາວນະ ມາພີ້ ກອງໄຟນຳກັນນີ້ ມາລະ ຢ່າໄຫ້ຢູ່ພຸ້ນ ມານັ່ງຜິງໄຟນຳກັນພີ້.
ມາຢູ່ພີ້.
ມາໄຫ້ຢູ່ກອງໄຟພີ້ ບໍ່ເຫັນໜ້າເຫັນໜວດເບິດມື້ ຂ້ອຍວ່າເຈົ້າໄປເຊຍລຳວົງກັນດອກ ໄປບໍ່ໄດ້ ລູກລຳບໍ່
ຂ້າໝໍລຳຊຽງ
ຂ້າໝໍລຳຊຽງ.
ໃຜຊິລ້ຽງບໍ່?
ບໍ່ລະ
ໃຫ້ເງິນໃຫ້ລະລາແລ້ວບໍ່ເອົາ.
<laughs> ເອົາບໍ່ໄດ້ແລ້ວ
ເອົາບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເອົາບໍ່ໄດ້ແລ້ວວ່າ
ຜົມຈະໄດ້ເງິນ ຈະໄດ້ຄຳ ຈະໄດ້ເງິນເນາະ. ເອົາຜົວ
ຄັນຫຼານຄົນນີ້ເອົາໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເງິນກໍຢ່າ ຂ້ອຍເອົາໄດ້ເບິດ.
ຫຼັບແລ້ວຝົນ.
ນີ້ເດ້ ເຈົ້າເອົາໄປຈັງອັນນີ້ກໍກ້ອນຄຳນີ້.
ຫຼັບແລ້ວ.
ຜູ້ນີ້ນັ້ນມັນບໍ່ຂີ້ໄຫ້ລະວ່າ.
ມັນບໍ່ໄດ້ໄຫ້ໄດ໋.
ອັນນີ້ລະກ້ອນຄຳລະນີ້.
ຢູ່ມີ
ຫຼັບແລ້ວບັດນີ້.
ໂອ້ ວ່າໄປຫຼິ້ນເບິດມື້ເນາະ.
ຫຼັບແລ້ວ ຫຼັບແລ້ວຊູ.
ແລ້ວກໍຢູ່ນັ່ງບໍ່ໄດ້ ໂອ້ ມັນໄດ້ ມັນໄຕ່ໄປໝົດ.
ຕາຍແລ້ວ ປ່ອຍຫຼານໃສ່ຂີ້ດິນເນາະ.
ເຮົາຊາແຕ່ມັນຂຶ້ນກະໄດ.
ຫຼັບແລ້ວ.
ມັນເປັນຂຶ້ນກະໄດນີ້.
ຢ່າ ຄຳຮູ້ເດ້ ນອນເວັນນະບໍ່ມື້ນີ້? ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຢູ່ສອງຄົນມື້ນີ້? ຄືວ່າເອີ້ນມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງມິດສະໝ້ອຍຢູ່. <laughs> ສາວແຕວເອີຍ ວ່າ ມີຫຍັງບາດນີ້? ເຮັດຫຍັງບາດນີ້?
ຫາແນວປ້ອນຈະໄດ້.
ພໍ່ເຖົ້າຈະໄປໃສ ໄປໃສ ບໍ່ຈັກເລີຍ ບໍ່ເຫັນໜ້າບໍ່ເຫັນຕາເລີຍ.
ກໍໄປຫາຜູ້ສາວພຸ້ນ
ຫາເຮັດວຽກພຸ້ນແຫຼະ.
ອາກາດໜາວ ລາວກໍໄປຫາຜູ້ສາວພຸ້ນແຫຼະ ລາວໄປກິນນັ້ນໄປຫຍັງ.
ແມ່ນ.
ໄປເຮັດງານປູນພຸ້ນແຫຼະ.
ປິດນ້ຳແດ່ ປິດນ້ຳແດ່.
ລາວຢູ່ໃນ
ເທົ່າໃດຂະດອງນ້ຳຝົນ ຕອນມາໄຫວ້ຂະດອງນະ ຈັກລ້ານ?
ເງິນຫັ້ນ
ຂະດອງນ້ຳຝົນນີ້ ທອງໃສມາຂໍນະ ຈັກລ້ານ?
10,000.
ຮະ?
10,000.
10,000.
10,000 ບາດນະ.
ເງິນບາດນັ້ນແຫຼະ.
ກັບຄຳບາດໜຶ່ງບໍ່ຝົນ?
ຈັກຫຼາຍປານໃດແຫຼະ ຢູ່ໄດ້ 10,000 ແຫຼະຢາ ເງິນບາດເດ້ ເງິນກຽງຂ້ອຍບໍ່ເອົາ ເຂົາວ່າ.
ບໍ່ແລ້ວ ຕອນໄຫວ້ກັນນັ້ນໄດ໋.
ບໍ່ໄດ້
ຕອນມາຂໍນະຕິ?
ຕອນມາຂໍນັ້ນ.
ເອີ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຂໍ.
ຍັງທັນໄດ້ຂໍ.
ຂໍເພິ່ນແລ້ວ.
ອີກໄດ້ 10,000.
ໄດ້ 10,000 ກັບຄຳບາດໜຶ່ງ ກັບຄວາຍສອງໂຕ ງົວສອງໂຕ ເຂົາວ່າ.
ຄວາຍພ້ອມ.
ເອົາ ຄັນມີຄວາຍ ບໍ່ມີຄວາຍແລ້ວກໍເອົາງົວສອງໂຕເລີຍຢາ.
ໄດ້ ຫາກໍໄດ້ໂຕໜຶ່ງງົວ.
ກໍໄດ້ງົວໂຕໜຶ່ງແລ້ວ.
ແມ່ຕູ້
ງົວແມ່ນີ້
ຫາກໍໄດ້ງົວແມ່ນ້ອຍໂຕໜຶ່ງ.
ດຽວໃຫ້ທອງໃສເອົາໃຫ້ອີກໂຕໜຶ່ງ.
ແລ້ວກໍໂຫຍ ຄົນເວົ້າ
ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ມັນບໍ່ມີເນາະຕູ້ເນາະ. ເຂົາບໍ່ມີ ເຂົາມາເຮັດນາສູ່ກິນນີ້ແຫຼະ. ໄດ້ແມ່ຕູ້ໃຈດີແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ດີເດ້ ຢາກຫາຍແຕ່ວ່າໄດ້ຢາກໄດ້ເດ້
ຢາກຫາຍແຕ່ບໍ່ໄດ້ຕິ
ຢາກຫາຍແຕ່ບໍ່ໄດ້. ຂ້ອຍລ້ຽງແມ່ ເມຍມັນກໍແຕ່ນ້ອຍໆ ຊ່ຳນີ້ກິນນົມ.
ອ້າວ
ຊື້ນົມກິນໃຫ້ແມ່ມັນນີ້ເດ້.
ກໍແນວມັນແຫຼະ ເຂົາລູກເຈົ້າເນາະ.
ໝົດຄູ່ຄົນລູກມັນ ມີແຕ່ກິນນົມໝົດ.
ເຈົ້າຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ທອງໃສບໍ່ມີໃຫ້ເຈົ້າ <laughs> ເຈົ້າຊິໃຫ້ມັນໄປຫາໃສມາໃຫ້?
ອຶດເຂົ້າແດ່ ຊື້ນົມໃຫ້ລູກແດ່.
ຕອນ
ມື້ນີ້ໄປຂາຍ
ຕອນລາວລ້ຽງລູກແຕ່ກີ້
ມື້ອື່ນລະຊື້ນົມ ມື້ໄດ້ຊື້ເຂົ້າ ຊື້ເລື້ອຍໆ ກໍນົມມັນ <laughs> ກໍລ້ຽງນີ້ເດ້ ມັນ
ຄູນຢູ່ເດ້ ລ້ຽງໃຫຍ່ມາກໍຄ້ຳຄູນຢູ່ ເບິ່ງແມ່ຢູ່ ບໍ່ເສຍເຂົ້າສຸກດອກ ຫາກໍໄດ້ງົວແມ່ນ້ອຍໂຕໜຶ່ງ ກຳໄລມັນ
ບໍ່ກິນດອກ ງົວນ້ອຍມັນຄິວ
ນີ້
ມັນບໍ່ອີ່ມ
ງົວນ້ອຍໂຕນີ້
ອັນນີ້ໄມ່ແພງໂຕນີ້ ແພງ
ອອກມາແລ້ວກໍແພງແລ້ວເດ້ ງົວແມ່ນ້ອຍນີ້. ບັດນີ້ຊິຄິດໃຫ້ເອົາອີກຢູ່ບໍ່ງົວນ້ອຍນະ? ຫາກໍໄດ້ໂຕໜຶ່ງນີ້
ຈຸບສອງຕິ
ໃຫ້ມັນເປັນສອງໂຕ
ເຮັດໄປຍັງຫຼາຍໂຕ ພໍແລ້ວ ໂຕດຽວກໍພໍແລ້ວ
ໂຕດຽວກໍພໍແລ້ວ.
ເຮັດພຽງພໍ
ໂຕເກົ່າກໍສອງໂຕ ລວມເປັນສາມເລີຍເນາະ.
ບໍ່ມີເຂົ້າເກືອມັນ ເອົາມາໃຊ້ເຂົ້າ ໃຫຍ່ຍາວໆ ເດີພວກ ເອົາມາໃຊ້ເຂົ້າ ແມ່ເຖົ້າກໍບໍ່ມີນາຈັງ.
ຄັກໆໆ ແມ່ຕູ້
ໃຄຮັບພໍ່ເຖົ້າມັນຢູ່ນີ້ ບໍ່ມີພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າມາຫາຊ່ອຍ ອັນນີ້ໂກ້ ຄັນບໍ່ມີນົມແລ້ວກໍໄປແລ້ວ ໂກໂກ້ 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 ພຸ້ນໄປຢືມໃນບ້ານພຸ້ນລະ.
ຄັກນະແມ່ຕູ້
ໃຫ້ນຳຄວາມເຈົ້າເອີຍ ໃຫ້ລູກຂ້ອຍກິນ. ພໍ່ເຖົ້າເລີຍ ບໍ່ໄດ້ປະເດ້.
ຟັງແດ່ຝົນ ແຕ່ເຈົ້າຍັງນ້ອຍນະ ບໍ່ມີກໍໄປຫາຂໍໃຫ້ລາວວ່າ
ຢ້ານລູກ
ຢ້ານລູກບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຫຼານກໍມັນໄປຫາ ບໍ່ມີນົມ ບໍ່ມີເງິນຊື້ ໄປຢືມນຳລູກນຳຫຼານພຸ້ນລະ. ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແນ່
ເຈົ້າໃຫຍ່ຫັ້ນເດ້ ກິນນຳເອື້ອຍນຳນ້ອງເດ້. ເອົານຳຫຼານ.
ເມືອແລ້ວເດີ ບັດນີ້ເດີ ເມືອສົ່ງຊ່າງກ່ອນ. ຄັກແຕ່ລາວອັນອາລົມດີແລ້ວໂຕນີ້.
ຊ່າງບໍ່ມານະ ງຽບເຫງົາບໍ່?
ງຽບເຫງົາແລ້ວ ບາງຫາລະວ່າ ງຽບເດ້ ງຽບເຫງົາເຫລອ? ໄປ
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍໜາວແລ້ວ ຂ້ອຍນອນກ່ອນວ່າ.
ເຈົ້ານະ
ລາວຖາມກິນແລ້ວບໍ່ແມ່ເຂົາ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍນອນກ່ອນ ຂ້ອຍນອນ.
ບໍ່ກິນຮອດເຂົ້າ
ບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ ຂ້ອຍຄິດຢາກເລີຍ ລຸກກິນຄືນນີ້.
ຢາກເລີຍລຸກກິນ
ລຸກກິນ ເຂົາກໍນອນໝົດເລີຍ ຂ້ອຍກໍ
ເອີ້ນ ບໍ່ລຸກ ເອີ້ນຖາມກິນ ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ ຂ້ອຍໜາວ ຊິນອນເນາະ.
ໜາວເລີຍ
ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປນອນບັດນີ້ ອອກມາເຂົາແກະໄລ່ ຄິດວ່າແມວ
ຜູ້ລຸກວ່າແມວ
ຄິດວ່າແມວມັນມາລັກປາ ມາລັກອີ່ຫຍັງອັນນີ້ເພິ່ນ ແມວນະ.
อ้าว บ่เห็นนั่งกินงอม
เพิ่นลุกบ่ได้ปาก
<laughs> ไปซั่น ກັບແລ້ວເດີບັດນີ້ເດີ ກັບແລ້ວເດີສາວແຕວເດີ. ໂດຍ ໄປ ໄປເດີຕູ້ເອີຍ ເຂົາຕິດເຄື່ອງລົດແລ້ວ ສະຕາດແລ້ວມື້ນີ້. ໄປ ກັບບ້ານກັບຊ່ອງກ່ອນບັດນີ້ເດີ.
4 ໂມງຄືເກົ່າ
4 ໂມງຄືເກົ່າບໍ່? ໄປ ທຸ ທຸແດ່ ວ້າວ ທຸແລ້ວ. <laughs> ໂອ້ ຝົນເອີຍ ເອົາໄປມ້ຽນເດີນີ້ເດີ. ໄປ ໄປ ຂຶ້ນລົດເມືອກ່ອນເດີບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງຊ່າງເຮົາກະທາງໃນເຫຼືອອີກບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນດ້ານໃນຄືຊິແລ້ວເນາະ ຫົວລົມຫົວໜາວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວສາວບຸນກະກັບບ້ານກ່ອນ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງມາໃໝ່ ໄດ້ເວລາກະມາຄືເກົ່າ ຮັບຊ່າງມາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ກໍໄປກ່ອນ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຂອບມົກຂອບໃຈເນາະ. ໄປແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ຫຼືວ່າມື້ອື່ນ. ວັນນີ້ກໍໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີ.